ข่าวดีสำหรับท่านที่มีที่ดินแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นสคหนึ่งนสสามหรือนสสามก สามารถแจ้งข้อมูลให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินเข้าไปสำรวจตรวจสอบที่ดินของท่านเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายได้แล้วตามโครงการบอกดินสาม ซึ่งโครงการนี้ทางกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้เปิดโอกาสให้ประชาชนแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า นี้ เพื่อให้ผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีเอกสารสคหนึ่งนสสามหรือนสสามก และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถแจ้งตำแหน่งที่ดินผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านได้แล้วโดยมีสามช่องทางให้ท่านสามารถเลือกดำเนินการได้ หนึ่งก็คือไปที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของท่านทั่วประเทศ และสแกนเข้าระบบบนบัตรบอกดินถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดินได้ สองก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์บอกดินสาม ดอท ดอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสามนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land เมื่อดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็เลือกหัวข้อบอกดิน โดยผู้ที่ต้องการแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินให้ท่านเดินทางไปยังแปลงที่ดินที่ต้องการแจ้งข้อมูลแล้วให้ยืนรอประมาณหนึ่งนาที จากนั้นเข้าระบบบอกดินผ่านสามช่องทางนี้ เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่สะดวกแล้วกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน ให้ทางระบบนั้นได้รับทราบได้มีการจับพิกัดตำแหน่งที่ดินของท่านอย่างถูกต้อง ให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวและแนบเอกสารในที่ดินถ้ามีแล้วกดส่งข้อมูล หลังจากนั้นทางกรมที่ดินจะดำเนินการตรวจสอบในรายละเอียดรวบรวมข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆและแจ้งกลับให้ผู้ครอบครองที่ดินทราบว่าจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรมีข้อจำกัดในเงื่อนไขกฎหมายหรือปัญหาเขตพื้นที่อย่างไรเพื่อสร้างความเข้าใจช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเป็นการสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนและช่วยลดค่าใช้จ่ายภาครัฐได้อีกด้วย ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โครงการบอกดินสามนั้นสามารถติดต่อแจ้งได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า ก็ขอเชิญท่านที่มีที่ดิน แต่ยังไม่มีเอกสารที่ดิน หรือว่ามีเอกสารสคหนึ่ง นสสาม หรือนสสามก และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดิน ให้ถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมาย ท่านแจ้งได้เลยกับโครงการบอกดินสามครับ